Hottest girl in the world. Hottest girl in the world. Hottest girl in the world. Hottest girl in the world.
Can I talk to you? 'Cause there's something I should say. Girl, I'm so confused.
Is he your boyfriend?
You want you to go. Put me right back in my place. Can I kiss and roll?
I could be a toy friend, I can be a lover. Take it how you want, girl, treat you like a mother said. I could be a toy friend, I could be a lover. Take it how you want, girl, treat you like a. You should ever wonder why these dudes are on my line. 'Cause they see the sexiness is finally been defined.
How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now.
You got something no other girls like that. I want attention, so tell me how. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. You know, it's funny 'cause you have no idea.
I ain't giving up, so I gotta know your name.
Think I talked enough, so what are you saying?
Girl, I could be your Mr. Right, or I could be your Mr. Right now. Either way, girl, let's just shut this down.
I could be a toy friend, I can be a lover. Take it how you want, girl, treat you like a mother. I could be a toy friend, I could be a lover. Take it how you want, girl, treat you like a lover. You should ever wonder why these dudes are on the line. 'Cause they see the sexiness is finally been defined.
How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now.
You got
Write it, cut it, paste it, save it, load it, check it.
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะโอ้โหอาหารอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้เลยนะฮะตอนนี้ก็นั่งอยู่กับผู้จัดการแล้วนะคะนั่นคือน้องบอลนี่เองสวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่สวัสดีครับ
บ แนะนำตัวเลย
ผม ชื่อเล่นชื่อบอยนะครับเป็นกัปตันที่ร้านนี้นะครับของบูเซอร์นะครับครับผม
นะครับแล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ในส่วนของ Buddy
Buddy Bar ครับ Buddy Bar
นะ ฮะเป็นส่วนของด้านนอกที่เปิดให้บริการสำหรับ
ครับ
คนที่จะมาทานข้าว
ครับผม
ฟังเพลงชิลๆนะฮะก่อนที่จะย้ายบูธเข้าไปต่อกับความมันของบูเซอร์
ครับผม ในผับครับผม
<laughs> นะฮะเรียกว่าเฮ้ยมาที่เดียวนี่มันครบจริงๆนะครับพูดถึงในส่วนของที่นี่นะเปิดมานานยังครับ
ครับ เปิดมาได้ปีหนึ่งพอดีครับ
ปีหนึ่ง
ครับผม 1 ปี
ใน ส่วนของโซนด้านนอกนี่เหรอ
ด้านนอกแล้วครับด้านนอกนี่ได้3-4 เดือนแล้วครับ
อ๋อส่วนตรงนี้เนี่ย3-4 เดือนซึ่งในส่วนของการบริการตรงนี้นี่ก็จะบริการในส่วนของอาหาร
ครับผม
เป็นกับข้าวมาเป็นครอบครัวก็ได้
กับข้าว ใช่ครับผม
นะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของพวกไวน์
ไวน์ก็มีครับ
ในก็ค็อกเทล
คือค็อกเทลครับ
นะฮะ
ส่วนสีเขียวนี่คือ Boozer Island ครับ
เดี๋ยวเป็นชื่อของร้านเลยเหรอ
เป็น ตั้งขึ้นมาเองเลยครับผมนี่ต้องชิมดูครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหชื่นใจ
อืม
เมื่อกี้เราเห็นวิธีการเช็คกันมาแล้วนะฮะ
ครับผม
อร่อยอันนี้อะไรเนี่ย
Pink Lady ครับผม
สำหรับคุณ
สำหรับสาวสวย
นี่นะฮะว่าตีมาก็สั่งแบบนี้เลยแก้วใหญ่ๆอย่างนี้
ครับ
นะพูดถึงในส่วนของเมนูนะเมื่อกี้เราไปทำโชว์มาแล้ว2เมนูนี้
ครับ
นะฮะที่เรียกว่าลูกค้าชอบสั่งประจำ
ประจำคือตัวนี้เลยครับ ส่วนมากจะ
เกือบทุกเมนู
ทุกอย่างเลยครับผมครับผม
อ๋อนะฮะ
นี่คือกระเช้าทะเลแดงครับพี่
ครับเช้าทะเลแดง
ครับผม
กุ๊กเบิร์ดจัดไปเรียบร้อยแล้วก็นี่คือหนึ่งเมนูที่ลูกค้าก็ชอบสั่ง
ครับครับ ก็คือ ปลาช่อนลุยสวนครับ
นะฮะ
ครับผม
อันนี้
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ครับ
อ๋อใช้ปูนิ่มนะฮะไม่ใช่ปูม้า
ครับผม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปูนิ่มครับผม
เพราะว่าปูนิ่มกิโลหนึ่งมันจะแพงไง
<laughs> ครับผม
ของดีมาทำเลยแล้วก็นี่คือ
ยำหอยนางรมครับผม
ยำหอยนางรมนะครับส่วนนี้เป็นออเดิร์ฟอะไรครับ
ครับ
เป็นผลไม้เวลาทานข้าวเสร็จผลไม้รวมนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบแช่อิ่มด้วยเปล่าฮะ
ผลไม้รวมครับผมครับผม
มีนี่ไง ฝรั่ง
ทำให้น่าทานน่าทานครับผม
และอันนี้ต้มยำอะไรครับ
ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนครับ
ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนนี่มีมะพร้าวอ่อนด้วยนะ
ครับผม มีครับผม
ที่แรกนึกว่าเนื้อปลา
มี <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี่ฮะอันนี้มะพร้าวอ่อนนะฮะเดี๋ยวต้องลองชิมดู
ครับ ครับ ครับ
นี่อร่อย
อร่อยไหมครับครับผม
ได้เปรี้ยว รสชาติเหมาะที่จะเป็นแบบว่ากับแกล้มนะฮะอาหารตอนช่วงเย็นๆ
ฮะ ครับ
พูดถึงในส่วนของอาหารเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นี้นะเดี๋ยวดูตามเมนู
ครับ ครับ
ยังมีพวกยำ
เยอะเลยครับผม
อูห่อหมกมะพร้าวอ่อนพระจันทร์เต็มดวงนี่หน้าตายังไงเนี่ย
ครับ พระจันทร์เต็มดวง
เป็นชื่อที่แปลก
ชื่อแปลกครับผม
แต่ต้องมาลองดู
ครับ
นี่ฮะโอ้โหพวกปูอัดวาซาบิยำผักบุ้งกรอบ
ฮะ ใครที่สนใจต้องแวะมาครับ
กุ้งราดซอสมะขามนะฮะกุ้งอบวุ้นเส้นต้มยำโป๊แตกโอ้ยคือมีเมนูอุ้ยหลากหลายนะเป็นร้อยเมนู
หลากหลายครับหลากหลายครับ หลากหลายมากๆเลยครับพี่
ราคาก็ไม่เท่าไหร่
ครับไม่แพงครับไม่แพง
นะฮะเครื่องดื่มก็มีบริการทุกประเภทเลย
ทุกอย่างครับค็อกเทลอะไรเราก็มีครับ
นะฮะก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าหลายๆคนนี่สามารถมาใช้บริการได้ถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องดนตรีกันบ้างเพราะที่นี่นี่
ครับผม ดนตรี
มีดนตรีขึ้นกี่รอบบ้างด้านนอกเนี่ย
สองรอบครับผมเรา
มีรอบไหนบ้าง
จะหมุนเวียนสลับกันสับเปลี่ยนกันไปทุกวันครับ
อ๋อนะฮะขึ้นตั้งแต่กี่โมง
3 ทุ่มครึ่งครับ3 ทุ่มครึ่ง
วงแรก 3 ทุ่มครึ่ง
ครับผมวงที่สอง5
จนถึง
ทุ่ม
วงที่สองยัง 5 ทุ่ม
ครับผม
วงหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับวงละชั่วโมง
นี่ฮะก็ถ้าพูดถึงเวลาเปิดปิด ตรง Buddy Bar เนี่ย
Buddy Bar เลยครับ
เปิดตั้งแต่ตอนเย็นกี่โมง
เปิด 6:30ครับ
6 โมงครึ่งจนถึง
จนถึงตี 2โดยประมาณครับผม
นั่งกันยาวๆ
ครับผมนั่งยาวๆไปเลยครับชมบอลไปด้วยครับพี่ใครอยากย้ายก็ไปทางไหนก็ได้ครับผม
อ๋อ นะฮะซึ่งในส่วนของเวลามีการถ่ายทอดสดฟุตบอลที่นี่เราก็มีถ่ายทอดทุกนัดทุกแมตช์
ทุกนัดทุกแมตช์เลยครับ
นะฮะรวมทั้งบริการในส่วนของ Wi-Fi ต่างๆด้วยที่จะเกิดขึ้นในหน้าตรงนี้
ครับ
นะฮะมานั่งชิวๆกันได้ในทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีปิด
ไม่มีปิดครับผม
นอกจากวันสำคัญสำคัญต่างๆที่ต้องร่วมมือทางราชการ
วันสำคัญ ใช่ครับ
ก็จะมีแบบว่าปิดบ้าง
ครับ
นะฮะโอ้โหแล้วอย่างในอนาคตอันใกล้นี้ที่นี่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนอะไรขึ้นมาบ้าง
คิดว่าขยายนิดนึงครับ
จะมีขยาย
ครับผม
เรื่องทั้งในส่วนของอาหาร
ครับ
เรื่องการต้อนรับเพราะว่าบางทีก็เห็น
การต้อนรับ เยอะมากๆเลยครับ
มีน้องพนักงานบริการ
มีครับเรามีพวก น้องๆ PR คอยต้อนรับ ลูกค้าครับ
แน่นะฮะโอ้โหแล้วมาวันก่อนนี่สาวสวยเพียบ
เพียบครับเพียบเพียบต้องมาสัมผัสเราเองนะ
นี่ แน่สวัสดีบัตร
<laughs> ครับผม
และอย่างเรื่องราวนะฮะของอาหารเนี่ยนะตามที่ทุกคนเห็นตรงนี้นี่คือแบบว่าตัวที่เอามาโชว์นะ
ครับ
อย่าลืมว่าอาหารเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายโดยพิเศษอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ดูรายการต้นเครื่อง
ครับ
นะฮะมีโปรโมชั่นอะไรให้เอ่ย
ท่านที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับเราจะมีส่วนลดให้นะครับ 10% นะครับผม ครับผม
10% จนถึง สิ้นเดือนนี้
ครับผม
ต้องบอกด้วยนะ
ถึงสิ้นเดือนนี้เลยครับ
ว่าดูจากรายการต้นเครื่อง
พฤษภานี้ครับ ครับผม
คุณจะได้ในส่วนของส่วนลด 10% โอ้ยชิวๆกันไปแบบนี้เหลือเวลาตั้งนานกว่าจะสิ้นเดือน
ครับผม ครับใช่เลยครับต้องมาสัมผัสตัวเองครับผม
นะฮะ ต้องมาลองกันที่นี่เอาเป็นว่านะฮะเราไม่ได้ต้องคุยกันเยอะมากมายมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ว่าเจ๋งขนาดไหนอาหารอร่อยอร่อยที่วางอยู่บนโต๊ะแบบนี้อร่อยขนาดไหนนี่คุณต้องมาลิ้มลองเองเอาว่าส่งท้ายกันดีกว่านะฮะ
ครับผม
ให้บอยฝากอะไรเกี่ยวกับในส่วนของ Buddy Bar หน่อยละกัน
ก็ขอเชิญชวน ลูกค้านะครับที่ชอบมานั่งทานชิวๆฟังเพลงเบาๆนะครับ เรามีวงดนตรีสลับหมุนเวียนกันไปทุกวันนะครับ
ครับ
วันละ2วงครับผม
ครับ
เปิดตั้งแต่6 โมงเย็นยันถึงตี 2เลยนะครับ
อ๋อนะฮะ
ขอเชิญชวนเลยนะครับขอบคุณครับผม
มากันได้เลยเดี๋ยวที่สำคัญมีเบอร์ติดต่อไหม
เบอร์ร้านก็มีครับผม
ครับเผื่อจะมากันหมู่คณะขอต่อโต๊ะต่ออะไรไว้เบอร์อะไรครับ
อ๋อได้ครับ 083ครับ562 8203ครับผม
นะฮะเบอร์ขึ้นด้านล่างคือเบอร์นี้นะครับติดต่อมาได้เลย
ครับผม
จะมาวันไหนมากันเยอะๆสั่งอาหารรอขอจัดโต๊ะหน่อย20 ที่
ได้ครับครับครับ
นี่นะฮะ
จัดตัวรอเลยครับ
ก็เบอร์นี้เลยแล้วกันนะฮะวันนี้เนี่ยโอ้โหได้มาทานอาหารอร่อยที่บรรยากาศดีๆหรูๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับคุณก็ต้องมากันได้ที่ในส่วนของ
ครับ
Buddy Bar
Buddy Bar
นะฮะมีเปิดวันนี้ทุกวันที่บูธเซอร์ผับนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณบอยมากเลยนะฮะโอ้ที่ผมเข้ามาถ่ายรายการที่นี่นะฮะความอร่อยเกิดขึ้นที่นี่ทุกวันอย่าลืมมากันได้แล้วกันส่วนความอร่อยเทปหน้าเนี่ยนะฮะเหมือนเดิมต้องติดตามที่รายการต้นเครื่องช่อง
ครับขอบคุณครับพี่ต้นครับ
20 เคเบิลทีวีเสียงไทยแลนด์ส่วนใครอยากดูรายการย้อนหลังนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ลิงก์ตามข้างล่างนี้เลยนะฮะแล้วก็จะได้รู้กันว่าเมนูต่างๆแต่ละร้านเป็นยังไงรวมทั้งในส่วนของแฟนเพจรายการนะครับทาง Facebook กับรายการต้นเครื่องเข้าไปดูย้อนหลังกันได้อีกเช่นกันนะครับเอาล่ะนะฮะเวลาหมดลงเรียบร้อยสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้นะครับบอยกับต้นลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
Can I talk to you? 'Cause there's something I should say, but I'm so confused. Is he your boyfriend? If I jump the gun, put me right back in my place. Can I kiss and run? I could be a toy friend, I can be a lover. Take it how you want, girl, treat you like no other. Said I could be a toy friend, I could be a lover. Take it how you want, girl, treat you like no. You should ever wonder why these dudes are on my line. 'Cause they see the sexiness, that's why they get defined. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. You got something no other girls like that. I wanna touch you, so tell me how. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now. How does it feel to be the hottest girl in the world right now? World right now.
You know, it's funny 'cause you have no idea.
So I gotta know your name. Think I talked enough. So what are you saying, girl? I could be your Mr. Right, or I could be your Mr. Right.
อะไรที่ฉันพลาดไป ที่เคยทำเธอมีน้ำตา มันเป็นความคิดที่กระซิบ ว่า ฉันยังรักเธอมีความคิดหลายๆอย่าง หลายอย่างเหลือเกินที่ฉัน ไม่ได้พูดเวลานี้ ในเวลาที่เธอจากฉันไปแสนไกล ที่อยู่ในใจฉัน ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ใน สัมผัสด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในเพียงรักเธอ
สวัสดีครับเพลงนี้นะครับความคิดจากสแตมนะฮะครับผม
Hottest girl in the world.